รายงานผลการดำเนินงานสายที่ สี่ จังหวัดชัยภูมิ ประจำเดือนตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วย สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองชัยภูมิ สำนักงานเกษตรอำเภอคอนสวรรค์ สำนักงานเกษตรอำเภอแก้งคร้อ และสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแท่น ในช่วงปลายเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา จังหวัดชัยภูมิได้รับผลกระทบจากพายุดีเปรสชันโนรู ส่งผลให้ที่อยู่อาศัยและพื้นที่ทำการเกษตรได้รับความเสียหายเป็นวงกว้าง ราชการทุกหน่วยงานรวมถึงกรมส่งเสริมการเกษตรจึงดำเนินการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยด้านพืชอย่างเร่งด่วน ในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายโสภณ สุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยนายอำเภอคอนสวรรค์ ลงพื้นที่ให้กำลังใจประชาชนและเกษตรกรอำเภอคอนสวรรค์ ซึ่งได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเป็นอำเภอแรก และได้มอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วม ณ บ้านสงแดง หมู่ที่ หก ตำบลยางหวาย และบ้านลำชี หมู่ที่ หก ตำบลโนนสะอาด อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ นอกจากนี้ นายธนพัฒน์ โพธิสิทธิประเสริฐ ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายด้านพืชร่วมกับคณะอนุกรรมการระดับหมู่บ้านและระดับตำบล พร้อมชี้แจงขั้นตอนการสำรวจตรวจสอบการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินด้านพืช ณ บ้านฝาย หมู่ หนึ่ง ตำบลหนองขาม อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายรพีทัศน์ อุ่นจิตพันธ์ รองอธิบดี กรมส่งเสริมการเกษตร ลงพื้นที่ติดตามและเยี่ยมเยียนเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติอุทกภัย พร้อมทั้งมอบพันธุ์พืชและสารชีวพันธุ์ให้แก่เกษตรกร โดยมีนายศักดิ์ชัย เกตปทุม หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร รักษาราชการแทนเกษตรจังหวัดชัยภูมิ และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยนายคมสัน สิงห์โนนตาด เกษตรอำเภอเมืองชัยภูมิ และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองชัยภูมิ ร่วมให้การต้อนรับ ณ ตำบลกุดตุ้ม ตำบลหนองนาแซง และตำบลชีลอง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ในการนี้เกษตรอำเภอเมืองชัยภูมิได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองชัยภูมิ ลงพื้นที่ประชุมเตรียมความพร้อม และชี้แจงประเด็นต่างๆ เรื่องระเบียบ ขั้นตอน และวิธีการปฏิบัติเรื่องการให้ความช่วยเหลือภัยพิบัติด้านพืชในระดับตำบล โดยมีคณะอนุกรรมการระดับหมู่บ้านและระดับตำบลเข้าร่วม พร้อมทั้งลงพื้นที่สำรวจความเสียหายด้านพืช ร่วมกับคณะอนุกรรมการระดับหมู่บ้านด้วย ในวันเดียวกัน นายรพีทัศน์ อุ่นจิตพันธ์ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ลงพื้นที่ติดตามและเยี่ยมเยียนเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติอุทกภัย ณ อำเภอบ้านแท่น ซึ่งเป็นอำเภอสุดท้ายก่อนมวลน้ำจะไหลผ่านต่อไปยังจังหวัดขอนแก่น ซึ่งบริเวณพื้นที่ทำการเกษตรติดลำห้วย ได้รับผลกระทบเสียหายหลายตำบล ทั้งนี้สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแท่น นำโดยนายสุรัตน์ ดิษฐชวริต เกษตรอำเภอภักดีชุมพล รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอบ้านแท่น และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแท่น ให้การต้อนรับ ณ ตำบลบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแท่น นำทีมโดยเกษตรอำเภอบ้านแท่น พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแท่น จัดประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติอุทกภัยด้านพืช ระดับอำเภอ และจัดประชุมเตรียมความพร้อมชี้แจงระเบียบขั้นตอนและวิธีปฏิบัติ เรื่องการให้ความช่วยเหลือภัยพิบัติด้านพืชระดับตำบล และประกาศรับแบบกสศูนย์หนึ่ง โดยเกษตรกรสามารถยื่นความจำนงขอรับความช่วยเหลือกรณีเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติอุทกภัยด้านพืช พร้อมทั้งลงพื้นที่สำรวจความเสียหายร่วมกับคณะอนุกรรมการระดับหมู่บ้านในช่วงเวลาที่ผ่านมา ในทำนองเดียวกัน สำนักงานเกษตรอำเภอแก้งคร้อ นำโดยนางทองวรรณ ลีกอก เกษตรอำเภอแก้งคร้อ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอแก้งคร้อ สำรวจติดตามสถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่การเกษตร ส่งผลให้พืชในแปลงเกษตรกรเน่าเสีย ทั้งนี้ได้ให้ข้อมูลแนวทางและขั้นตอนการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านพืชแก่เกษตรกรเจ้าของแปลงด้วย
โดยในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จัดประชุม กชพอ แก้งคร้อ พิจารณาแต่งตั้งคณะอนุกรรมการระดับหมู่บ้านและระดับตำบล เพื่อให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยด้านพืช และประกาศยื่นแบบความจำนงขอรับความช่วยเหลือ หรือ กสศูนย์หนึ่ง และจัดประชุมชี้แจงขั้นตอนการดำเนินการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติอุทกภัยด้านพืช แก่คณะอนุกรรมการระดับหมู่บ้าน และระดับตำบล พร้อมทั้งเร่งรัดการบันทึกข้อมูลให้แก่เกษตรกรผู้ประสบภัย ที่ยื่นแบบความจำนงขอรับความช่วยเหลือให้ทันในช่วงเวลาที่กำหนด